อันนี้ก็เป็นรถไถ คันนี้มันต้องเป็นฟอร์ดสิครับ แต่ก็เขียนว่าแคท ฟอร์ดครับแปดสองหนึ่งศูนย์ โฟวินครับ ไม่รู้ว่าจากที่ไหนมาโชว์นะครับ อันนี้กำลังเดินหอบอยู่นะฮะ
ลูกหกแสนอ่ะ สองลูกหกแสนอ่ะไปดูดิ
เห็นเขาบอกว่าเทอร์โบลูกละหกแสน
ลูกละสามแสนสองลูกหกแสน
ตัวไหนครับ
โน่นฝั่งโน้นอ่ะ
อยู่ฝั่งกันโน้นเหรอฮะ
เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับพี่เจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามพี่หน่อยนะฮะ สวัสดีครับ
ครับพี่
สัมภาษณ์อะไรโหแปลกจริงพี่แป๊บ
ก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยครับสอบ
ครับสวัสดีครับผมเล็กโมดิฟายครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สมุทรปราการครับ
พี่ทำเกี่ยวกับรถฟอร์ดหรือว่าอะไรครับ
เอ่อเราชื่นชอบรถไถฟอร์ดแต่ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับซ่อมเทอร์โบแล้วก็ซื้อขาย
ครับ อ๋อ เทอร์โบโดยตรง
อ่าโดยตรงครับครับเราทำเกี่ยวกับพวกสายงานเทอร์โบโดยตรง
เทอร์โบนี้พี่ทำเกี่ยวกับรถอะไรบ้างครับ
อ่าเกี่ยวกับอ่าหัวลากแล้วก็เรือ
ครับ
ครับแล้วก็พวกทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
เป็นส่วนใหญ่ หัวลากก็คือเป็นรถ
อ่าเป็นรถหัวลากพวกรถเกี่ยวกับพวกสิบล้อ
รถพ่วง ครับ
แล้วก็เรือที่เรือแบบเรือเดินสมุทรเรือ
ครับ
โยงอะไรพวกเนี้ย
ช่องทางการติดต่อของพี่มีไหมฮะ เข้าไปชมสินค้าของพี่
อ๋ออ่าช่องทางการติดต่อก็เป็น Facebook นะครับสลันมงคลมาครับผม
ครับ ครับ
ครับ
มีมีหน้าตา Facebook ไหมฮะ
อ่า Facebook นี่เลยครับผม Facebook ผม ครับ นี่เลยครับเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่เลยครับ
ขออนุญาตเผยแพร่นะครับ
ครับอ่ายินดีเลยครับ เผื่อข้องใจสอบถามเรื่องเทอร์โบได้ครับผม
ขออนุญาตให้พี่พาชมเทอร์โบหน่อยสิฮะ
ยินดีครับ จะเชิญยินดีเลยครับพี่ยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
หลักการเทอร์โบของพี่นี่เอาไว้ช่วยเพิ่มแรงแรงของรถใช่ไหมฮะ
ครับครับทำทำเพิ่มครับพี่
ครับ
ครับ รีวิวข้างในก็ได้นะพี่ลองมา
ได้ครับ
ที่เข้าขึ้นไปได้เลย
รถคันนี้ใช้งานป่ะครับ
อ่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้พี่แต่ทีนี้ว่าพอเวลาเราเราเอามาทำนี้ปุ๊บเราก็เลยทำเป็นรถสายโชว์มากกว่าครับ
อ๋อสายโชว์ แต่ขับนี่เคยลองขับแรงๆไหมฮะ
อะไรนะครับพี่
เคยขับแรงๆไหมฮะ
ก็เคยครับพี่เคยเคยครับก็ใช้งานได้ได้ได้จริงครับพี่
ครับ ครับ
ครับใช้งานได้จริง
นี่ระบบภายในของเขานะฮะ
ขึ้นไปดูได้เลย
ปกติพี่ทำการเกษตรไหมครับ
ครับครับที่บ้านเกี่ยวทำเกี่ยวกับไร่อ้อย
ที่ไหนอ่ะ
ครับ
พี่ทำอยู่ที่ไหนครับ
อ่าอยู่ปากช่องครับจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อปากช่องทำไร่อ้อยอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยชื่นชอบรถไถฟอร์ดอยู่แล้วแสดงว่า
ใช่ครับ ครับมีความชื่นชอบตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วครับพี่
อ๋อ
ครับ
นี่ฮะเทอร์โบแพงไหมครับเทอร์โบ
เทอร์โบลูกนี้ก็แพงอยู่ครับพี่ครับ
สองตัว
ครับ
เบิ้ลได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
ขอชมหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับพี่
นี่ใช้งานจริงครับคุณผู้ชม สองลูกนะฮะคุณผู้ชมใช้งานจริงแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับข้างหน้าเลยครับพี่ ข้างหน้าครับ
ตัวนี้ติดโชว์ไว้ใช่ไหมครับ
อันอันนี้อันนี้เป็นโชว์ไว้เฉยมันเป็นโมเดลอ่ะพี่มันไม่ได้นั่นอะไรเป็นมาเอามาโปรโมท
อ๋อโมเดลนะครับ ครับ
ครับเอาโปรโมท
แต่ก็ขอบขอบคุณพี่มากนะครับ
ได้ยินดีครับพี่ยินดีครับพี่ครับ